สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามตีวารีครับ
ผมธนรัตน์คันทักครับ
เรามาพบกันในวิชาฟิสิกส์เล่มที่สี่ก็คือมัธยมศึกษาปีที่ห้าเทอมสองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือหน้าปกก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับของสวทแล้วก็บทที่ที่เรากำลังจะพูดก็คือบทที่สิบสามคือไฟฟ้าสถิตครับนะ
ครับโอเค
บทที่สิบสามไฟฟ้าสถิตนะครับนะ เรื่องราวของไฟฟ้าสถิตเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยโบราณกาลเนี่ยมนุษย์ก็สังเกตปรากฏการณ์ของไฟฟ้าสถิตมา ตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับ
ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเนื้อหาของวิชาฟิสิกส์นะฮะในเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนี่ยอยากให้นักเรียนลองชมตำนานหรือนิทานอะไรบางอย่างจากภาพยนตร์การ์ตูนอย่างนี้ครับ
โอ้ ว้าว
ไงเดวา มีอะไรน่าตื่นเต้นเหรอหืม
อ้าว สวัสดีครับดรจันดาน
ว่าไง ตื่นเต้นเรื่องอะไร
ก็ปรากฏการณ์ผีทะเลโน่นไงครับ ไม่ให้ตื่นเต้นได้ไงอ่ะ ทั้งชีวิตก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกอ่ะ
อืม เธอไปเอามาจากไหน ไอ้ปรากฏการณ์ผีทะเลเนี่ยฮะ
เห็นผมอย่างเงี้ย ผมก็รู้จักค้นคว้าหาความรู้เหมือนกันนะครับ ในวรรณคดีพระอภัยมณีของปรมาจารย์สุนทรภู่ดูเหมือนกล่าวไว้ว่า ผีเสื้อสมุทรซึ่งเป็นเจ้าแห่งผีทะเลทั้งหลาย ได้เสกให้เกิดแสงไฟในยามพายุเข้า จะเห็นเป็นแสงไฟดวงกลมตามเสากระโดงเรือ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฉันละชอบนะเด็กที่ใฝ่รู้เนี่ยแต่จะบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์
อืมยังไงเหรอครับด็อกเตอร์
ปรากฏการณ์ผีทะเลเป็นปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าสถิต ที่เกิดขึ้นเมื่อประจุไฟฟ้าจากการเสียดสีกันของก้อนเมฆในท้องฟ้า เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่า ประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้ ได้เคลื่อนที่ไปยังวัตถุนำไฟฟ้าต่างๆแล้วเกิดเป็นประกายไฟขึ้น ซึ่งในที่นี้ ก็เป็นเสากระโดงเรือแหลม เหตุการณ์นี้มันจะเกิดในเวลาที่มีฝนฟ้าคะนอง ในอดีตกาลมนุษย์เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเปลวเพลิงแห่งเซนต์เอลโมหรือว่าเซนต์เอลโมไฟ
อืม
มันยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ต้องค่อยๆศึกษากันไป และที่สำคัญเธอต้องไม่หยุดสงสัยและตั้งคำถามนะเดวา เธอรู้ไหมว่า นี่เกิดได้ยังไง
เฮ้ย อะไรเนี่ยมันคงจะหิวมากถึงกับกินนกจนเหลือแต่ขน นี่ดูท่ามันกินมันน่าจะกระโดดกัดหัวนกกินก่อนเลยละมั้ง
<laughs>
นักเรียนสามารถชมภาพยนตร์การ์ตูนอันนี้ฉบับเต็มนะครับได้จากตัว
ครับ
Facebook อันนี้นะครับนะก็คือที่ปรากฏบนสไลด์เนี่ยครับนะฮะนักเรียนถ้าสนใจนะครับความยาวประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับนะ
ครับ ครับผม
อันนี้คือเรื่องราวของไฟฟ้าสถิตนะครับนะนักเรียนก็ไปชมใน Facebook อันนี้นะครับนะฮะ เรามาดูเนื้อหาของเราก็คือไฟฟ้าสถิตนะครับในหัวข้อของประจุไฟฟ้าและกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า
ครับผม
นะครับ คำว่าอนุรักษ์เนี่ยนักเรียนมาถึงมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ห้าแล้วเนี่ย ก็คือคำว่าอนุรักษ์ในวิชาฟิสิกส์ก็คือหมายถึงคงตัวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือแสดงว่าอนุรักษ์ของประจุไฟฟ้าประจุไฟฟ้าเนี่ยรวมแล้วจะต้องคงตัวแน่ๆนะครับนะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้คืออะไรก็คืออธิบาย การทำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ให้มีประจุไฟฟ้านะครับ โดยการขัดสีกันนะฮะโดยการขัดสีกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะครับ
ครับ
ในฤดูหนาวนะครับนักเรียนเนี่ยจะเจอปรากฏการณ์นี้บ่อยนะครับนะฮะถ้ามีประจุมากพออาจจะถึงขั้นช็อตนะฮะก็คือรู้สึกได้นะครับนะฮะ ข้อที่สองครับอธิบายกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าครับนะฮะกฎกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าแล้วก็ข้อที่สาม อธิบายการเกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้านะฮะ ขึ้นกับชนิดของประจุไฟฟ้านะครับโอเคครับนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของไฟฟ้าสถิตในหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ
ครับผม
ก็ตามที่แนะนำไปคือในวันที่อากาศเย็นก็คือตัวที่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะฮะ มีปรากฏการณ์ที่ดีได้หรือสัมผัสได้ก็คืออากาศนะฮะความชื้นของอากาศเนี่ยเป็นปัจจัยนะฮะ
ครับผม
ถ้าอากาศแห้งก็คืออากาศเย็นเนี่ยเราจะสัมผัสกับประจุไฟฟ้าได้ดีกว่านะครับนะฮะโอเคครับในวันที่อากาศเย็นและแห้งนะครับเมื่อเราจับลูกบิดประตูหรือสัมผัสกับอะไรก็คือเราสามารถที่จะ รับรู้ถึงประจุไฟฟ้าที่ดูดได้นะฮะหรือผมฟูได้นะครับนะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้ในกรณีที่เรานำผ้าสักหลาดอย่างรูปนี้ครับนะฮะรูปนี้คือนำผ้าสักหลาดไปถูกับแท่ง พี วี ซีนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเศษกระดาษนะครับวางไว้แล้วลองดูว่ามันเกิดภาพนี้จริงไหมนะครับเรามาดูที่ตรงนี้นะครับนะ อันนี้คือผ้าสักหลาดนะครับ อันนี้ก็คือ พี วี ซี นะครับนะฮะ ก็ขัดสีเสร็จอันนี้กระดาษนะครับ นะฮะ นักเรียนเห็นไหมครับนะฮะก็คือกระดาษเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาติดนะฮะกับตัวแท่ง พี วี ซี ได้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ตัว
เม็ดโฟมนะครับอาจารย์
นะฮะเม็ดโฟมนะครับ
ครับ
นะฮะเม็ดโฟมก็มาแบบเดียวกันนะครับนะฮะ ก็คือขึ้นมาได้นะฮะ ติดได้นะครับนะ
ครับ
นั่นก็คือปรากฏการณ์ของไฟฟ้าสถิต นะครับก็คือเมื่อเราเกิด นะก็คือตามรูปนี้นะครับตามสไลด์นะครับก็คือเมื่อนำท่อ พี วี ซี เนี่ยนะครับนะฮะ มาใกล้กระดาษก็คือมีการดูดนะ คำถามก็คือว่าแล้วมันขึ้นมาเช่นนั้นได้อย่างไรนะครับนะฮะ เพราะเหตุใดนะครับนะ เราก็มาดูเรื่องราวของโครงสร้างของอะตอมนะครับ ในอะตอมเนี่ยก็จะมีนิวเคลียสนะนักเรียนก็คงมาถึงมัธยมศึกษาปีที่ห้ารู้แล้วแหละนะฮะก็คือมันมีนิวเคลียสและในนิวเคลียสก็จะมีประกอบไปก็คือโปรตอนกับนิวตรอนนะครับโปรตอนกับนิวตรอนนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนอยู่ล้อมรอบนะฮะโครงสร้างคร่าวๆนะครับนะ อันนี้คือ โครงสร้างอะตอมนะฮะ ทีนี้โดยทั่วไป โดยทั่วไปอะตอมจะเป็นกลางทางไฟฟ้า
ครับ
นะครับอะตอมจะเป็นเป็นกลางทางไฟฟ้า เนี่ย แล้วมันจะมีองค์ประกอบข้างในก็คือตัวโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ย มีประจุบวกกับประจุลบนะโปรตอนก็คือมีประจุบวกอิเล็กตรอนก็คือมีประจุลบ
ครับผม
จำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนรวมกันก็เลยกลายเป็นกลางนะครับก็คือ ผลรวมสุทธิเนี่ยจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับนะแต่ถ้าหากว่ามันมีประจุบวกมากกว่ามันก็แสดงสภาวะเป็นประจุบวกนะครับแต่ถ้าลบมากกว่าก็แสดงสภาวะเป็นประจุลบนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นประจุลบก็คือแสดงว่าอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนนะครับนะนั่นคือเรื่องราวของ concept ตรงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อ วัตถุใดๆเนี่ยมันมี การถ่ายโอนประจุ ไม่ว่าจะให้หรือรับนะฮะ ประจุรวมยังคงมีค่าเท่าเดิม ประจุรวมยังคงมีค่าเท่าเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เราคงต้องรู้ไว้นะครับก็คือไม่มีการไม่ไม่สามารถที่จะทำลายหรือสร้างประจุขึ้นใหม่ได้นะครับนะฮะผลรวมของประจุยังคงต้องมีค่าเท่าเดิมนะครับซึ่งเราเรียกอันนี้ว่า กฎอนุรักษ์ของประจุไฟฟ้านะครับกฎอนุรักษ์ของประจุไฟฟ้าหรือ law of conservation of electric charge นะฮะอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ไว้ในหัวข้อนี้นะครับ
ครับผม
ที่เรานำ พี วี ซี เมื่อกี้ครับถูกับผ้าสักหลาด เข้าใกล้ เศษกระดาษนี้ครับนะซึ่งเศษกระดาษที่เดิมทีวางไว้หรือเม็ดโฟมที่วางไว้เนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้า นะเป็นกลางทางไฟฟ้า ปรากฏว่าท่อ พี วี ซี สามารถดึงดูดเศษกระดาษได้นะฮะติดขึ้นมานะครับ คำถามก็คือ เมื่อเราถูเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า วัตถุนั้นนะ จะ มีการรับหรือให้อิเล็กตรอน
ครับก็คือหมายถึงตัวท่อ
นะฮะอันนี้คือ
พี วี ซีใช่ไหมครับ
ท่อพี วี ซี นะครับท่อพี
ครับ
วี ซี ที่ขัดสีกับผ้าสักหลาดแล้วเนี่ยนะหรือขัดถูกับผ้าสักหลาดแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันจะเป็นตัวให้หรือตัวรับอิเล็กตรอนนะฮะ ทีนี้ก่อนหนึ่งก็คือมีข้อตกลงก็คือวัตถุใดก็ตามนะครับทำหน้าที่ ให้หรือรับอิเล็กตรอนขึ้นอยู่กับวัตถุนั้นสูญเสียอิเล็กตรอนได้มากกว่าหรือน้อยกว่า
ครับ
นะฮะอันนี้คือความสามารถในการให้หรือรับได้มากกว่า โดยวัตถุที่สูญเสียอิเล็กตรอนมากกว่าวัตถุนั้นจะทำหน้าที่ ให้อิเล็กตรอน นะครับอันนี้คือความสามารถของการให้นะครับ พิจารณาจากลำดับการสูญเสียอิเล็กตรอนเมื่อนำวัสดุแต่ละชนิดมาขัดถูกันนะครับ ก็คือตารางที่อธิบายเราเรียกมันว่า Triboelectric Table นะฮะหรือตาราง
ครับ
Triboelectric นะครับ
ครับ
ตารางนี้คือตามนี้ครับก็คือถ้าเรานำวัสดุมาเรียงกันไว้ตามนี้ครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือแก้ว
ครับ
นะครับอันที่สองคือเส้นผมนะครับอันที่สามก็คือแผ่นเปอร์สเปกแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนทั้งถึงหมายเลขสิบคือเทฟลอน เรียงตามลำดับก็คือด้านบนด้านบนเนี่ยจะ สูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเอาคู่หนึ่งก็คือแก้วนะครับ กับผ้าสักหลาด นะครับเอามาถูกัน
ครับ
นะครับเอามาถูกันแก้วก็จะสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นแก้วก็จะกลายเป็น บวกเพราะเดิมที่เป็นกลาง นะครับเดิมที่เป็นกลางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสูญเสียอิเล็กตรอนไปก็คือแก้วก็จะกลายเป็นบวก ตัวผ้าสักหลาดนี่ก็กลายเป็นลบนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากตารางนี้นะฮะนักเรียนก็ลองไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้นอกจากสิบ
ครับ
สิบอย่างนี้แล้วยังมีมากกว่านี้นะครับนะฮะสามารถที่จะไปค้นได้นะครับตามตารางนี้ก็คือเรามาดู คำอธิบายนะครับก็คือวัสดุที่อยู่ลำดับก่อน หรือเลขน้อยกว่านะครับหรือเลขน้อยกว่า มีแนวโน้มที่จะสูญเสียอิเล็กตรอนได้มากกว่า นะครับนะ
ครับ
วัสดุที่อยู่ลำดับหลังนะครับหรือ มีเลขมากกว่า เมื่อถูกันนะครับ วัสดุที่อยู่ลำดับก่อนจะมีประจุเป็นบวกนะครับส่วนวัสดุที่อยู่ลำดับหลังจะมีประจุเป็น
ลบ
ลบนะครับเนี่ยมันก็ต้นยกตัวอย่างไปก็คือแก้วกับผ้าสักหลาดนะครับนะ อีกคนหนึ่งคือถ้านำผ้าไหมมาถูกับแท่งแก้วนะครับนะฮะ ถ้าเราไปดูที่ตารางนะครับผ้าไหมก็คืออยู่ด้านล่างนี้นะครับก็คือหมายเลขหกแก้วก็อยู่หมายเลขหนึ่งนะครับนะฮะ แท่งแก้วจะมีประจุเป็นบวกผ้าไหมจะมีประจุสุทธิเป็น
ลบ
ลบทางไฟฟ้านะครับอันนี้คำอธิบายของการใช้ตารางไตรโบอิเล็กทริกนะครับนะฮะ อย่างเมื่อกี้ที่เราถูผ้าสักหลาดกับท่อ พี วี ซี นะฮะ จะเกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างผ้าสักหลาด กับท่อ พี วี ซี ครับนะ โดยจำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนให้กับท่อ พี วี ซี เท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนที่ผ้าสักหลาดเสียไปนะครับก็คือเรากำลังพูดถึงกฎอนุรักษ์ของประจุนะครับนะฮะ เนื่องจากวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้ามีประจุ นะได้การถ่ายโอนมานะครับอิเล็กตรอนเข้าหรือออกจากวัตถุนั้นก็คืออันนี้คือคำอธิบายของการให้และรับนะฮะ
ครับก็คือ
สำหรับกรณีของอิเล็กตรอนนะครับตัวที่สูญเสียอิเล็กตรอนไปก็จะกลายเป็นบวกตัวที่รับมาก็จะกลายเป็นลบนะครับนะฮะ
ลบครับ
นะครับ ทีนี้วัตถุใดๆก็ตามจะมีประจุไฟฟ้านะครับมีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของขนาดของประจุของอิเล็กตรอนเพราะว่าอิเล็กตรอนมันแบ่งแยกไม่ได้นะครับนะฮะ
ครับ
นะครับ E เป็นประจุของอิเล็กตรอน นะฮะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์นะครับนักเรียนคงรู้อยู่แล้วแหละนะฮะ
ครับผม
ถ้าให้ N เนี่ยเป็นจำนวนของอิเล็กตรอนที่ถูกถ่ายโอนนะครับ จะได้ว่าวัตถุที่มีขนาดมีประจุไฟฟ้าเนี่ยครับก็คือขนาดของประจุไฟฟ้าบนวัตถุเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ Q เท่ากับ N คูณ E นะครับเท่ากับ N คูณ E ก็คือจำนวนของอิเล็กตรอนคูณกับประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะครับ นั่นคือประจุไฟฟ้าของวัตถุมีค่าเป็นจำนวนเท่าของนะฮะของค่า หนึ่งจุดหก คูณนะครับ สิบกำลังลบสิบเก้านะครับ เช่นนะครับก็คือ สามจุดสอง คูณกับ สิบกำลังลบสิบเก้า ก็คือมีอิเล็กตรอนอยู่สองตัว
ครับผม
นะครับ หรือ หกจุดสี่ นะครับคูณกับ สิบกำลังลบสิบเก้า ก็คือมีอยู่สี่ตัวนะฮะ
ครับ
เรานำ พี วี ซี ขัดถูกับผ้าสักหลาดทำให้เกิดประจุระดับหนึ่งนะฮะดูดเศษกระดาษได้แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องอย่างนี้ก็คือ
ครับผม
Van de Graaff Generator นะครับก็ใช้หลักการเดียวกันคือขัดสีและเก็บประจุมากพอนะครับ มันจะเกิดการ spark นะฮะได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเราปิดไฟข้างนอกนะครับก็จะทำให้เห็นประกายไฟที่เกิดขึ้นจากการ spark ด้วยนะครับเนี่ย หลักการเดียวกันนี้ก็คือการทำงานของเครื่องนี้เหมือนกันก็คือว่า เรานำ วัสดุสองชนิดก็คือตัวสายพานขาวๆนี่ครับนักเรียนทำด้วยซิลิโคนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปขัดสีกับลูกรอกที่วิ่งอยู่ข้างในเนี่ยฮะนะครับจากการหมุนของมอเตอร์นะครับขัดสีกันทำให้เกิดประจุ นะเทฟลอนเนี่ยเป็นลบนะครับส่วนซิลิโคนสายพานเนี่ยเป็นบวกนะครับแล้วก็ไปถ่ายโอนประจุให้กับลูกนี้ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุนะครับเมื่อมากพอก็จะเกิดการ
อืม ครับ
spark ได้นะครับอันนี้คือ Van de Graaff generator นะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็มาดูเนื้อหาต่อครับนะครับสรุปก็คือประจุไฟฟ้าเรามีสองชนิดก็คือมีบวกนะครับประจุไฟฟ้าบวกกับประจุไฟฟ้าลบเรียกสั้นๆก็คือประจุบวกกับประจุลบนะครับแล้วก็มีแรงกระทำซึ่งกันและกัน
ครับ
นะลักษณะของแรงกระทำเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมนี้นะครับนะก็คือกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมชนิดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้านะครับ
ครับผม ครับผม
นะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออธิบายการทำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าให้มีประจุไฟฟ้าโดยการขัดสีกันนะครับแล้วก็สองก็คือสังเกตและอธิบายชนิดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นกับชนิดของประจุไฟฟ้านะครับนะ
ครับ
อันนี้คือลักษณะของกิจกรรมนะครับแต่ก่อนที่เราทำกิจกรรมเนี่ยเชิญคุณครูสรจิตมาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องขัดสีกันเชิญเลยครับนะ
ครับผม ครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ร่วมแสดงเนี่ยก็คือจะมีแผ่น พี วี ซี สอง อันแผ่น Perspex สอง อันนะครับหรือสองแผ่นนะครับขาตั้งหนึ่งอันแล้วก็เส้นด้ายนะฮะที่ใช้ในการผูกนะครับนะเราก็จะมีการแขวนนะครับเชิญเลยครับสาธิตเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็ตอนนี้เราแขวนตัว แผ่น ไว้แล้วนะครับ
แผ่น Perspex ไปแล้วนะฮะ
ครับผม
นะใสๆนี่ครับแผ่น Perspex นะครับนะ
ครับ ก็กิจกรรมก็คือเราจะทำให้ตัวแผ่น Perspex กับตัวแผ่น พี วี ซี ครับมีประจุโดยการใช้ผ้าสักหลาด
ครับ
ขัดถูนะครับแล้วก็หลังจากขัดถูเสร็จนำเข้าใกล้กัน
ครับ
แล้วดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ
อ่าก็คือมีแรงแบบไหนบ้างนะครับเรามาดูนะครับ
ครับ
อันนี้
ตรงนี้คือครับ
Perspex กับ พี วีซี ใช่ไหมฮะ
แผ่นต่างชนิดกันนะครับ
อ่าอ่าก็คือดูดกันนักเรียนสังเกตนะครับนะถูกับผ้าสักหลาดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น
ครับผม
Perspex กับ พีวีซี
ใช่ครับ
นะครับนะ
ถัดมาเป็นชนิดเดียวกันนะครับเป็นวัสดุชนิดเดียวกัน
ก็คือ เป็น Perspex กับ Perspex นะฮะ
ครับผม ครับ
ผลักนะครับนักเรียนสังเกตนะครับผลักนะครับหมุนติ้วเลยนะครับนะโอเคครับเนี่ย
ผลักนะครับ ครับผม โอเคครับ
กลับมาหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จนะฮะ
ครับผม
คุณครูธนรัตน์ก็จะมีผลสรุปให้พวกเราครับนะ
ครับ
เชิญเลยครับ
ก็ ผลของการทำกิจกรรมนะครับ ก็แสดงดังตารางนะครับ ก็คือถ้าเป็น ชนิดวัตถุที่มีประจุเป็นชนิดเดียวกันนะครับ
เหมือนกัน อ่าก็คือ พี วี ซี กับ พี วี ซี นะครับ
ใช่ครับ ก็จะเกิดแรงผลักนะครับ
ผลักกันนะครับ Perspex กับ Perspex ก็คือผลักกันเหมือนกันนะครับ
ส่วน ผลักกัน ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ พี วี ซี กับ Perspex ก็คือเป็น
แรงดูดกัน
แรงดึงดูดนะครับ
นะ
โอเคครับ
นะ
ถัดมาตัวนี้เป็นคำถามท้ายกิจกรรมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นักเรียนนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไป
ให้นักเรียนลองไปศึกษาดูนะครับ
อ่านดูใช่ครับผม
นะว่าหลังจากที่สังเกตแล้วเนี่ยนะ
ครับ ได้คำตอบตามนี้ไหม ตัวนี้ก็จะมาจากกิจกรรมที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
สรุปนะครับก็คือ แรงระหว่างประจุไฟฟ้ามีสองชนิดนะครับก็คือแรงดึงดูดนะหรือ attractive force นะครับกับแรงผลักนะครับก็คือ
ครับผม
repulsive force นะครับ
ครับ
นะอันนั้นคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากแผ่น พี วี ซี กับแผ่น Perspex นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ แรงดึงดูดระหว่างประจุกับแรงผลักระหว่างประจุนะครับที่เป็นประจุชนิดเดียวกันนะครับจะผลักกันประจุต่างชนิดกันจะออกแรงดูดกันนะครับนะและนี่ก็คือเรื่องราวของไฟฟ้าสถิตตอนที่หนึ่งนะครับเป็นการแนะนำประจุกับแรงกระทำระหว่างประจุครับ
ครับ